มันไม่มีที่ไปเลย มันรู้เลยอยู่ทางนู้นเลย
ไม่มีทางไปเลย
นี่มันมันไม่ไม่มีทาง
ไม่ ตัวใหญ่ดูออกมาตอนนี้ก็ดูอยู่นะดูอยู่ตัวเราไงนะเลยตรงนั้นดูของของของจากของบ้านหลังนั้นนะโคที่ละที่ที่ละไอ้การค้าที่อยู่ชัดเจน ดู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 ตามดู ดูแต่ได้แต่มีหน้ามูเลย
มานี่เหลือแรงเนี่ยมาน้ำนี่น้ำมันมาหลัง
เลยสายสายยางตัวใหญ่เลยหาไปนู่นเลยแล้วก็ใส่ไปนู่น
ซึ่งของนู้น
นั่นแหละนั่นแต่แรกเขาทำนั่นนั่นเขาทำส่วนตัวเลยนั่นแล้วนั่นแล้วก็โตมาตั้งแต่เริ่มต้นทีนี้ในการปปิดกันเนี่ยกลับมาปิดกันเรื่องหมดน้ำมันก็ต้องหารูไป
ใช่ตรงนั้นก็ไปตรงนั้น
มันรูไปมีรูตรงนั้นไปตรงนั้นแต่พอที่อยู่จะเป็นกำแพงนั้นมันเคยมีรูอยู่แล้ว มันก็เลยต้องใช้รูนั้น รวมนะขนาดตัวเองยังไม่ถึงขนาดนั้น
กลัว
ไส้เล็กจะประสานแบบไส้เล็กเลยฟางประสานแบบไส้เล็กเลยรถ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 ไส้นะมันจะมีส่วนนี้จะพูดอยู่แต่
แล้วก็อิสลามมันเคยที่อ่ะ
ปีนี้ถือว่าจะเป็นรอบที่ฝนจะตกลงมาหนักให้ให้ให้น้องชนเตรียมเตรียมการนะครับในส่วนของบ้านที่อยู่ในที่ลุ่มหรือที่ต่ำนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเตรียมในเรื่องของกระสอบทรายนะครับหรือถ้าใครที่สามารถที่จะสำรองเครื่องสูบน้ำไว้ใช้เองเพราะเทศบาลเนี่ย เครื่องสูบน้ำต้องยอมรับว่ามีไม่เพียงพอจริงๆนะครับในส่วนของปัญหา ด้านที่เราสามารถเข้าไปดำเนินการแก้ไขหรือเปิดทางน้ำชั่วคราวให้ได้ก็จะเข้าไปดำเนินการให้อย่างเร่งด่วนนะครับตอนนี้ที่จุดที่หนักๆก็จะเป็นบริเวณ ลิปะน้อยแล้วก็ตะเกตครับบ้านกลางนี่น้ำเข้า หมดเลยครับตอนนี้กำลัง เร่งจัดหาเครื่องสูบน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งเพราะเนื่องด้วยน้ำเนี่ยให้เวลาตอนนี้กำลังกำลังกำลัง ระบายอยู่ด้วยบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดูจุดที่มัน ปัญหาในเรื่องของ ที่เป็นทางผ่านของ พี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็จุดหลักๆที่ที่ท่วมหนักๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ก่อนนะครับตรงนี้